โอเคผมก็ต้องสรุปฟังแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ครับอยู่กับผมเป็นแซมซึ่งเดิมเพิ่มเติมก็ไปเรื่อยที่ผมอ่ะวันนี้ผมเขาเรียกว่ามา spoil เขาเรียกเป็น มารีวิวสกิลแล้วผมไอ้คือสกิลเนี่ยมันเป็น spoil ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสกิลที่รู้สึกว่าไอ้ทางอเล็กหรือว่าทางแอดมินของ ro ghoul เนี่ยเขาเพิ่งได้ทำลงวันนี้แล้วก็พี่ก็เพิ่งมา spoil วันนี้ผมก็คืออันเนี้ยมันเป็นสกิล special 2หรือว่าเป็นสกิลพิเศษ2ซึ่งไอ้ special 1อ่ะบางทีมันอาจจะเป็นสกิลตัว F หรือไม่ก็สกิลตัว C แต่ว่าถ้าหากว่ามีสกิลแบบ special 2เนี่ยก็แปลว่ามันมีสกิลตัว C แล้วก็ตัว F แน่นอนผมซึ่งก็มีลักษณะให้มาให้ดูเลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันใน Discord กันเลยผมโอเคเราไปดูกันใน Discord กันเลยนะครับใน Discord ของ ro ghoul ก็จะไม่มีอะไรเหมือนเดิมผมแต่ว่าคือใน Discord ที่พี่ต้องการจะให้ดูก็คือเป็น Discord นี้นะครับก็อันนี้ผมก็ไอที่เขาทำก็ใน Discord ไอ้นี่ผมก็คือเป็นของวิทยาดิเมอร์นะก็อันนี้ก็คือเป็น Discord เดิมผมก็เขาได้ทำอันนี้เดี๋ยวพี่จะให้ดูกันแบบเต็มๆเลยนะก็เป็นรูปร่างลักษณะอย่างนี้ผมก็เห็นไหมผมก็จะเป็นการเหมือนกับตีอะไรรู้แล้วผมก็มันน่าจะเหมือนกับเป็นการปามีดเดี๋ยวนะลองนับดูก่อนอ่ะเดี๋ยวเลยเดี๋ยวพี่นับดูก่อนว่ามันหนึ่งหนึ่งสองสามแล้วก็เอ้ยแล้วนะ เดี๋ยวน้อง <laughs> ทำไมมันไวจังวะรู้สึกว่ามันไวมากๆเลยโอเคนะนี้เดี๋ยวพี่จะให้ดูเขาเรียกว่าในรูปด้านขวานะก็ให้เราดูในจอขวานะนี่ก็ดูวันนี้ผมเดี๋ยวพี่จะปรับภาพให้มันชัดนะก็คืออันเนี้ยเดี๋ยวพี่จะทำแบบช้าๆนะก็เนี่ยมันช้าๆผมเดี๋ยวเราจะดู skill กันเลยนะเนี่ยผมเรามาดูกันชัดๆเลยผมก็เป็นการตี1 2 3 4อ่ะเป็นการปา4ครั้งครับผมก็เห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ดูอีกรอบนะ <laughs> รู้สึกว่าเด็กๆบางคนก็อาจจะมองดูไม่ทันนี่เนี่ยให้ดูในเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวเรารอดูว่าผมเดี๋ยวรอดูเนี่ย1แล้วก็2แล้วก็3แล้วก็4ผมเป็นการเหมือนกับเป็นปามีดสี่มีดครับผมอ่ะเป็นปามีด4อันนะก็มันดูเท่มากเลยนะเห็นไหมเนี่ย <laughs> เขาเรียกว่าพี่ต้องเอามา slow motion เพราะว่าคือมันยังไงมันเยอะมากแล้วก็คือไงเอ้ยไม่ใช่เยอะเนี่ยมันไวมากก็เลยต้องเอามา slow motion ให้ดีไหมเนี่ยก็เป็นอสูรผมว่าเขาเรียกว่าไอ้เจ้าสกิลเนี้ยมันอาจจะเป็นสกิลตัว F ก็ได้ใครจะไปรู้เพราะว่ามันเป็นการมีดปามีดแบบฟึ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 บแบบรัวๆผมซึ่งมัน น่าจะเป็นระยะไกลแหละเพราะว่ามันส่วนมากมันปามีดหมดเลยก็เดี๋ยวเราจะไปดูเขาเรียกว่าใน ID ของไอเนี้ยผม ID ของซูชิบารัตนะก็ จริงๆอ่ะอันเนี้ยมันมีหลักฐานเลยก็คือเนี่ยผมอันนี้ในแอนิเมชันนะครับผมก็เป็น scorpion อ่ะ scorpion 1อ่ะ special 2ผมซึ่ง special 2เนี่ยมันอาจจะเป็นสกิลเขาเรียกว่าเป็นสกิล F หรือไม่ก็สกิลตัว C ก็ได้เนาะซึ่งบางคนถามพี่ว่าพี่แล้วพี่รู้ได้ไงว่ามันเป็นสกิล special ก็ให้เรามาดูตรง about เลยผมอ่านแล้วก็ดูที่ผมเห็นไหมนะไอเขาเรียกว่าไอตัวสกิลตัว C เนี่ยไหมตัว C เขาจะเขียนว่า bonus special หรือว่าแล้วก็ตัว F เนี่ยเห็นไหมเนี่ยก็เรียกว่าเป็น ultimate special ผมก็เหมือนมันเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นสกิล special อ่ะคือมัน special หมดแล้วแหละแต่ว่าจริงๆอ่ะมันต้องเป็นเขาเรียกว่าเป็น ตัว C เนี่ยมันเป็น special ที่สุดละเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกเป็นสกิลที่มันได้มาเสริมอ่ะแล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าแอนิเมชันเขาเรียกว่าในอย่างอื่นอันนี้ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาทำหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปส่องดูนะ ในตรงนี้ก็ไม่มีครับผมอ่ะแล้วก็ในโมเดลก็ไม่มีอะไรนะ <laughs> ก็ยังแค่แอนิเมชันแล้วก็อันนี้ครับผมเดี๋ยวเราลองดูอันนี้ว่ามันนี้มันคืออะไรวะ มันใช่หรือเปล่าเนี่ยอะไรเนี่ย ไม่มีนะไม่มีก็เป็นสรุปผมว่าเขาเรียกว่ามีแค่แอนิเมชันเดียวที่มาแต่ว่าก็มีการแกะรอยแอนิเมชันโดยการที่เขาเรียกว่ามีคนทำเจ้าแอนิเมชันอันนี้มาผมก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับก็โอเคผมก็ถ้าหากว่าใครที่เข้ามาดูสปอยเพียงเท่านี้หรือว่าเขาเรียกว่าเข้ามาดูคลิปสปอยอะไรประมาณนี้ก็จบเพียงเท่านี้ผมแล้วก็หลังจากนี้จะเป็นการเล่นของพี่แล้วผมโอเคเราไปเล่นกันเลยนะครับโอเคผมตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันใน map แล้วผมแล้วก็โอ้โหนี่เป็นกลางคืนด้วย เดี๋ยวเราจะไปแกล้งเด็กแล้วกันรู้สึกว่าการแกล้งเด็กเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่เราเคยทำมาในเลยเนี่ยโอ้เก็บเด็กคลาสสิกด้วยดิโอ้โหเราเตะเราต่อยโอ้โหดูดิรู้สึกว่าวิ่งไวมากคนนี้น่าจะเขาเรียกว่าน่าจะเด็ดอยู่โอ้โหอะไรเนี่ยว้าวโอ้โหดูตีดิโอ้โหดูตีเราดิตีเราไม่เข้าเลยสุดยอดเลยนี่มานี่มานี่ไปไหนล่ะ <laughs> เด็กบอกไม่อะทำผมไม่นะไม่นะไปไหนล่ะนี่ไงเราไล่เด็กไล่เด็กมันจริงไง การไล่เด็กเป็นมันจริงๆนี่ไล่เตะไล่ต่อยดีไล่เตะไล่ต่อยดีโดนด้วยโอ้โหนี่ก็ได้ละอะไรเนี่ยว้าสุดบอกว่า โอ้มันน่าจะตกใจแหละว่าว้ากันว้า นี่ไล่เตะไล่เตะมาดิเตะเตะเขาเรียกว่ามานี่มานี่ไปไหนล่ะไปไหนล่ะโอ้โหเขาเรียกว่าอะไรทีมเขาบอกทีมฮัลโหลทีมทีมหน่อย เขาบอกว่ามาอยู่ทีมเดียวกับเราหน่อยนะห้ามสู้กันเนี่ยเขาเรียกว่าดูดิโอ้โหเขาเรียกว่าเราแกล้งเขานะ <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าเหมือนเราเล่นกับเขาอะ <laughs> คือเราไม่ใช่อาวุธไล่ต่อยเราแค่เอาเขาเรียกว่าเอาหมัดเนี่ยไล่ต่อยเขาคือเขาจะไปฟาร์มต่อก็ได้เราไม่ทำอะไรนี่ถ้าเขาเดินไปฟาร์มต่อเราก็ไม่ทำอะไรกันแล้ว <laughs> ดูแล้วว่ามันจะวิ่งหนีเราไปถึงไหน ดู <laughs> ดิวิ่งเลยกระโดดโยงโยงอ่ะโดดด้วยอ่ะโดดด้วยอ่ะโดดไปโดดมาโดดไปโดดมาขยมไปขยมมาอะไรกันเนี่ย <laughs> โอ้ มานี่มานี่เดี๋ยวเตะต้องเตะหลอดเหลืองเขาเรียกว่าภารกิจของเรานี่หลอดไม่โดนไม่โดนอะไรเนี่ยโอ้โหทำไมวิ่งไปไหนนะ <laughs> โอ้ เขาโอ้โหดูดิเขามีการสวนเรามาเล่นเราโอ้ ดูตีเราโอ้โหมาดิมาดินี่ไล่เตะไล่เตะดิไล่เตะดิมาดิมาดิเขาเรียกว่ามาดิมาดิดิไล่เตะไล่เตะโอเคผมนี่อะไรเนี่ยโอ้วันนี้มันเจ้าหางสีชมพูนี่มาเจ้าหางสีชมพูไม่นะ โอ้ยทำไมสีมันดูสวยมากเลยดิเนี่ยมันเป็นชมพูแดงม่วงคือสีมันสุดยอดมากอ่ะเดี๋ยวเราบอกก่อนว่า nice killer ดูดิเราบอกว่า nice color โอ้โหแบบมันเป็นสีที่มันสุดยอดมากเลยดูดิโอ้โหสีแบบอย่างเฟี้ยวนี่อะไรน่ะดูดิเอ้ยมันดูเท่มากนะแล้วมันสุดยอดมากเลย <laughs> คือพี่ชอบสีอะไรแบบเนี้ยแล้วดูอาวุธสีพี่เนี่ยมันเป็นสีชมพูอย่างเดียวมันไม่ใช่สีเนี้ยถ้าเป็นสีเนี้ยพี่จะชอบมากเลยแต่นี่มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นสีเขาเรียกว่าสีชมพูอ่อนอะเออนั่นแหละพี่ก็เลยแบบอยากจะได้สีใหม่อะ <laughs> เดี๋ยวสักพักคนต้องสุ่มสีใหม่แล้วไม่นานเนี่ยเขาเรียกว่าต้องเติมสักหน่อยละ นี่อะไรเนี่ยโอ้เลยเชียดเดี๋ยวเราตีอะไรให้น้องเขาหน่อยนี่มาตีมาตีมาตีนี่นี่เราตีอะไรนะโอ้โหนี่อะไรนะไอ้ยแล้วทำไมเป็นโทกะนะ <laughs> ไอ้โทกะวันดีโทกะไล่เตะได้ไหมไล่เตะโทกะรู้สึกว่าโทกะเขาจะเลเวลเยอะอยู่นี่โอ้โหคาดเอ็นเลยนี่หว่านี่อะไรเนี่ยนี่ไล่เตะเขาเรียกว่ากดทีละหมุนนี่กดทีละหมุนนะถ้าหรือเปล่าเนี่ยเขาเรียกว่าส่วนวิธีการทำแล้วก็ให้เรากดปุ่มทีค้างอ่ะแล้วพอทีค้างมันก็จะกันแบบนี้ใช่ไหมพอเรากดทีค้างปุ๊บเนี่ยเราก็กดปุ่ม W แล้วก็ A S D W A S D W A ไปเรื่อยๆผมก็คือวนไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นการหมุนแบบนี้ผมไอ้นี่ก็เป็นเขาเรียกว่าวิธีการหมุนง่ายๆคือหลายคนมาถามพี่ว่าพี่มันหมุนยังไงก็ให้เรากดปุ่มทีค้างแล้วก็ W A S D W A S D W A S D ผมก็เป็นสูตรนะเขาเรียกเป็นการหมุนง่ายๆนะก็ถามว่าใครที่ทำไม่ได้ก็ลองฝึกๆดูผมเพราะว่าตอนแรกอ่ะมันอาจจะทำยากอะไรนะเอ้ยจะบอยโตมันคึกหรือเปล่านะไอ้เอโตโยชิมุระมันนี่กระโดดตีมันโอ้โหโอ้โหเอ้ยมันคึกแล้วว่ะมันคึกแล้วว่ะ <laughs> มันไล่ตีใครเนี่ยเฮ้ยมันไล่ตีพี่ว่ะเฮ้ยเจะบอยโตโอ้โหนี่อะไรเนี่ยเขาเรียกว่าไหนตีด้วยเจียวโอ้โหนี่อะไรเนี่ยเจียวโดนมาดิมาดิเจ้าบอยโตเจียวโอ้โหจิ้วไปเขาเรียกว่ามันไล่ตีพี่วะมันไล่ตีพี่วะเฮ้ยอย่านี่อะไรเนี่ยโอ้โหเขาเรียกว่าการล่าบอยโตอย่างชั้นเชิงการล่าแบบอย่างมีชั้นเชิงแล้วโอ้โหอะไรเนี่ยการล่าแบบการมีชั้นเชิงเขาเรียกว่าสูตรนะผมสูตรนี่อะไรเนี่ยโอ้โหยิงจิ้วแล้วโอ้โหใครมันตายเลยของพี่เนี่ยนี่โอ้โหดูดิโดนกันเองนี่แหละไม่ว่าโอ้โหนี่อะไรเนี่ยโอ้โหยิงไปอย่างวันนี้เขาเรียกว่า ไอโตก็ยังยอมจะเขาเรียกว่านี่ดูดิ <laughs> โอ้ลิชิตนี่โอ้โหเขาเรียกอีสานเนี่ยมันก็สุดๆเลยนี่หว่าเฮ้ยอย่ามาอย่ามาโอ้โหอย่ามาอย่ามาเขาเรียกว่าเราต้องเป็นสูตรที่ผมเราต้องยิงเขาเรียกว่าเป็นสูตรนี่ไงนี่ไงกดปุ่ม A ไปโอ้โหมันจะตายแล้วมานี่มานี่เขาเรียกว่าการลุมบอยโตโอ้โห บอยโตแล้วใครเนี่ยมันลุมอะไรกันเองกันหมดแล้วเนี่ยเลือดหลอดแดงหมดแล้วโอ้โหว้าพี่ตายเลยเจ้าบอยโตมันหายไปไหนเลยอย่าเพิ่งตายนะนั่นไงเราเจอแล้วเจ้าบอยโตอย่าเพิ่งตายแป๊บนึงอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายรอก่อนรอก่อนรอก่อน <laughs> รอก่อนดรูดรอก่อนเขาเรียกว่าเรากำลังไปเดี๋ยวเราจะเป็นเขาเรียกว่านักล้านแล้วกันเราต้องการจะได้อาซิเซลเดี๋ยวเราไงนี่เราจะตีเปี้ยงอย่างนี้โอ้โหนี่อะไรเนี่ยโอ้หลอดแดงแล้วดูดิมันหลอดแดงแล้วมาดิบอยต่อนี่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 โอ้โหเขาเรียกว่านี่ดูดิ ยิงจิ้วจังหวะนี้เลยยิงไม่โดนด้วยอะไรเนี่ยโอ้โหแล้วใครมันตายเนี่ย skill ตัว E ตัว F โอ้โหว้าวว้าวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเราอยู่ข้างบนด้วยกันนะนี่เป็นไงล่ะนี่เป็นไงล่ะนี่มันจะตายเนี่ยเอื้อเรียบร้อยเขาเรียกว่าเราเป็นคนฆ่าผมนี่เป็นไงเย้เราเป็นคนฆ่าว้าวโหเขาเรียกว่าได้อาซิเซลมา100,000ฟรีๆแล้วก็ได้เบลอะไรไปด้วย <laughs> มันยอดเยี่ยมเลยนะเนี่ยเฮ้ยใครมันอยู่ข้างบนเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหตายเลยแป๊บละ <laughs> อะไรเนี่ย rank S บอกโอ้โหดูดิโอ้โหมันอึดมากเลยนะเว้ยคือมันแต่ละคนมันอึดมากเลยมัน durability กันเท่าไหร่กันเนี่ยเฮ้ยนี่อะไรนะอันนี้มันเจ้าเด็กนี่หว่าเฮ้ยแล้วใครมันทำอะไรกันวะเฮ้ยไอ้กินกูนี่ว่าเอ้ยนี่พี่ไม่ได้ตีนะเมื่อกี้ไอ้กินกูมันตีเฉยโอ้โหนี่อะไรนะโอ้โหโจโฉเลยแป๊บนึงเฮ้ยรู้สึกว่าเราจะเจอไอ้อะไรเนี่ยยิงจิ้วไปเลยกันนะแปะโอ้โห <laughs> ไม่ถึง เรากะจะแกล้งเขาเนี่ยจิ้วโหไม่โดนไม่ถึงมันคือเมื่อก่อนมันไกลมากอันนี้มันไม่ได้ไกลนะเนี่ยดูดิโอ้โหมันยิงไม่ถึงก็เราก็เพียงแค่นี้แล้วกันนะเราต้องแก้นี่อะไรนะเฮ้ยเจ้านรกเป็นไรเนี่ยโอ้โอ้อย่าเอื้อเรียบร้อยแล้วโหแล้วใครมาตีใครมันบังอาจมาตีจนได้เรารับเงินกันแล้วกันนะ <laughs> รับเงินแล้วทำ quest แล้วก็พอแล้วรู้สึกว่าเขาเรียกว่าเราได้ EP เยอะเดี๋ยวเราจะกดเขาเรียกตามที่หมอแล้วก็อันเนี้ยคือบางคนเขาทำได้บ้างไม่ได้บ้างแต่จริงๆอันเนี้ยคือพี่ทำได้ออกกำลังกายเนี่ยคือมันทำง่ายในการที่เราต้องเขาเรียกว่าชินกับแป้นพิมพ์พอเราชินกับแป้นพิมพ์เนี่ยเราก็จะเริ่มกดได้นะแล้วเวลาเราทำสำเร็จเนี่ยมันได้เขาเรียก EXP อยู่ที่ 20 เลเวลนะถ้ามีคูณ2ก็ได้ 20 เลเวลหรือว่าเขาเรียกเป็นค่าโฟกัส 60 ซึ่งมันเยอะมากๆเลยแล้วก็ตอนนี้พี่ก็ใกล้เลเวลตันก็เพราะว่าไอ้พวก quest แบบเนี้ยเดี๋ยวพี่จะลองให้ดูนะ <laughs> เนี่ยตอนแรกพี่เลเวล4ก็เป็น 1,429 ก็ได้ค่าโฟกัสมา 60 เดี๋ยวเราจะ up เขาเรียกว่า quinque ถึง 3,000 นะผมก็อะไรเงี้ยก็จะเป็นการเสร็จสิ้นของเราแล้วนะครับผมโอเคผมใกล้กันสำหรับวันนี้ครับหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กด subscribe แล้วผมแล้วถ้าใครพี่ทำคลิปอะไรต่อเลยพี่ทำคลิปสอนเล่นอะไรต่อก็ลืมคอมเมนต์กันด้วยนะผมยังไงนะสำหรับวันนี้พี่ต้องขอตัวลาไปนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับไหมครับแห่ไปละไปแล้ว